ท่านสาธุชนมุตบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่16บหกสำหรับตอนที่16นี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่15หนีสิ้ปรีนรกแต่ตอนที่16นี้หนีทุกข์ขม ทางนี้พะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้แล้วก็ท่านผู้น,นั้นจะไม่มีการตกมรกคไปเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะ เป็นมนุษย์เทวดากับพรหมล้วต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ปานิพันธ์การตัดสัญญาตจสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมานย่อๆพูดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าเสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์คือเกาะสิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ หลังจากนั่นก็ทรงสินให้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุขตายยังความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับผมไม่มีความทุกข์ที่มีถ้ามีกำลังเต็มอะไรปนานิพันธ์เหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> สำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ถ้าถามว่าพระมีคาถามมหาเสน่ห์ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่า พระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีเสน่ห์อยู่หรือก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดก er <c oughs> ิเลสเต้ม so มากเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมาถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่ไม่เป็นเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเสน่ห์ขึ้นมาก็มีเสน่ห์เหมือนกันคำว่าเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกระแักันเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาผู้คนอื่นให้มารักเราแล้วก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกันถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเท่มพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้า ขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายแล้วก็มันก็ตายเราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงข้ร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้ากัปรากฏก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเามีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุขเ่าคนที่มีสเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะสัสงสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใด เราเป็นคนมีสเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียด <c oughs> ผู้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีสเสน่ห์ไม่เท่าเขามีสเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาทิศยากันได้นี่เป็นของธรรมดาแต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิศยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรัก คาถามหาเน่ที่มีอยู่สี่ข้อสี่คำหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดส่อเสียดสี่ไม่พูดเพอ้อเจ้อเหลวไหลอันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลี <c oughs> แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเองคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยภาษาบาลีท่านเรกว่าคาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยก็เห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่นี่พระพูดไม่ใช่หมอศสยศาสตร์หมอเสน่เล่ลมพูด พระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถาในที่นี้จึงถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดอาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรพู้ไว้ได้ตอนหนึ่งน่านกล่าวว่าคนเราจะชัชวหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหา นั่นหมายความว่าจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปอยากได้ยากขิวโหยก็พระชิวหาคือลินล้นลินล้นเป็นเครื่องเครื่องลินล้นเป็นเครื่องแต่งเสียง <c oughs> วันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทำงานตามหน้าที่พอปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูดถ้าไม่ได้พูด,าาด,พดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ ก็ขอพูดทั้งทั้งที่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพียมากเหลือเกินกระรองความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องการมีสเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็จนี่ถ้าเขาจับไม่ได้มันก็ดี การยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปวดมดเท็ดได้เมื่อไรเมื่อนั่นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการากละันก็ดีก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรผู้เราเป็นคนทําลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปวดคนที่จะคบหาสมาคมด้วยกว็าหายาก <c oughs> ว่าเขาพูดอะไรท่านพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่นได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวดทิ่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลองซ้อมหนูแล้วความจริงข้อนี้ก็เป็นั้งศีนั้ธงรมนะศีนไม่แค่พูดปด กรรมบทสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดพว่อเจ้เหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกรรมบทสิบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆประว่าหนักใจที่พวะมุสาวาท เพราะว่าเขาจําเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจําเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จําเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกย่าพ่อค้าวฟังเลยเขาจะเกรียดน้ำหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่วันหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสี่ข้อพอรักษาได้แต่ว่าข้อมูลสาวาดีหนักใจแต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลวท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แตกสลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกแต้องเป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลวยาไปหน่อยสวยน้อยไปนิด เนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นตน้นก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริงข้อดีหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคงไม่หนักใจมาอีกตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้ แ้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ในท่อตลาดเขาขาย10บ,บาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาท2บาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเข้ามาซื้อเขาขอลดไม่ให้ต่อบอก10บ,บาทเขาขอลด9บาทหรือ8บาทถ้าต่อจนหมายความต้องไป11บ,บาท12บาท คงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อมาสูงขึ้นเป็น,นี่ว่าขอลดลงว่าขอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่มรนดาท่านพุทธบริษัทในสมัยสงครามโลกคนที่สองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่วัดปรยุรวงศาวาส จะไปเทศทีนน่นครปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่ภารัฐก็ขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสารไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็ขเข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊ว่าตอนยินจะมาเอาเขาปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหม เท่าแก่ก็บอก็่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจแต่ว่าพอกลับมาปรากฏว่ของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงก็ไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็น10บาทตอนเช้ามองดูแล้วมัน10บาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายเป็นสิบสามบาทไปของบางอย่าง กระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามเขาเวลานั้นค่าเงินมาสูงเข้ายี่สิบาทตอนชเช้าก็เขียนราคา20บาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจะไม่ขอลดละเท่าแก่จะลำบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแก่เลยบอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้ผมเอาสิบแปดบาท แต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าพืชนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเาแก่เมื่อเช้านี่มัน20บาทนะนี่แท้ตอนเย็น25บาทใทช้ยาสตางค์ไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างหนครับผมไม่เก็บไว้ข้างในแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกัน แต่ว่าทมรับฝาตังจริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทําไมจําเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไปเท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนก็แล้วกัน ให้ขึ้นราคาของไปอย่างและกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดีเขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้หลวก็รับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้น มันมีความจำเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดีแต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทแกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่ โดยความจริงเอาอาตมามาถึงว่าคนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผมให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันแต่ได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกิน ความจริงถ้าบอขคราคาสิบขาขอราคาสองบาทเราขายสิบบาทเ็าขอลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตางค์ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองถ้าจะลดก็ลดได้เป็นยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาดถ้ายังไงจริงจะไม่เป็นมุสาวาดก็ต้องตอบเขาเฉย ว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตังค์หรือยี่สิาตังค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไรก็ตอบเฉยๆเพราว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากไมะต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นภาษาวาด รวมความว่าคนที่พูดมุสาวาดเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาแทนพุทธบริษัทชายหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริงแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน <c oughs> การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลา อย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนแในเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วด้วยอย่งถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบคุคคลผู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีจะเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบาย พูดอ้อมหน้าอ้อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจรึงควรพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูดตามที่พูดกันบอกว่าวาจารจริงเป็นวญญาจาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มาก ก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือว่าจะเป็นทิพย์ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไววางใจในท่านสำหรับข้อบ,บทสิบเลิกสิงข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะ ต่อไปข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่มันดาย,ยายโยมพุทธบริษัททางหลายถ้าไม่จำเป็นอยากพูดเลยแต่ความจริงบางกายก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเราอย่างคนที่อยู่ในปกครอง จะเป็นลูกหรือจะเป็นใครก็ตามเถอะเพราะคนเรามีนิสัยสองอย่างคนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจะมีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้ทูจุจหยาบตึงต่างขงมรามไม่ได้เสียหายกันเลย ทางนี้พร่อหไายพาะเธอมาจากสวรรค์ถ้าวงบางคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตั้งคมครามอันนี้เฉพาะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัย แต่สำหรับกับเพื่อนบ้านพันดาญาโยมทั้งหลายอาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้พเพราะอะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รักแต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นัก บางทีไปพูดเพราะเพราะเข้าเกด่าเลยหาว่าดาจริตนึงคำว่าวาจาหยาบนี่ก็ดูเฉพาะบุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก <c oughs> อาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะเวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มเจอไม่ได้อยู่แล้ว มีแรงมาพูดได้กบุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือชั้นปถมมาเดียกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวันหวันเข้ากับชักกชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะว่าเรียนหนังสือโต๊ะเดียวกัน ความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องนสนเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นฆรวาสเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกันคนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทํา เธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแบบพวกค้าหาเปรถ้าแต่ความจริงไม่ได้หาติดต่อของที่น่นมาขายที่นี่ติดต่อที่นี่ไปขายที่น่นรู้สึกไรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั้นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตางค์ บางวันเธอได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบางวันบางวันถึงพันอย่างไม่ได้เลยก็สองสามรอยบาทนี่แค่เฉพาะกําไรรวยมากดีก็ดีว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนเพื่อนคนหนึ่งเป็นที่บอดีเหมือนกันคําว่าเหมือนกันเหมือนกั็เพื่อนแตมาอีกคนไวถึงก็ยกมือไหว้ผู้ครับท่านครับผมเขาให้ นายอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูอย่างนี้กูไม่เช่นนายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงที่หลังห้ามพูดนะนายได้ก็บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก,ก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันชวนไปกินเหล้ากันเลยกลรความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควร รวความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสําหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกวาจาใช้รวมความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักขบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะเป็นคาถามาเสน่เหมือนกัน เวลาเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้ว้องตามันจะไม่จะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลยก <c oughs> รุมความต่อไปวาจาสอเสียดเรื่องการยุแยงแต่แค่งแสะบันดาแต่พุทธบริษัททหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนเนะเขามีปัญญาที่แรกแต่เขายังไม่พบหน้าสิ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญา็แลวกัน ื่อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกาวให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้าบังเอิญเขาพบหาสมาเขาพบเป็นข้าตายสวนเข้ามาอะไรวาจาที่เราโยโยแตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ดับบรดาญาโยมพุทธบริษัทชายิงเรื่องไรก็ตกกับเราเขาเกลียดน้ำหน้า ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่าใกลไปอาวุธไปก็ได้ก็อาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำสำหรับอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพ้อเจือเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาแทนพุทธบริษัทอย่าใช้เป็นอิงขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆก,ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้มว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร่เหตุไล้ผลน่บรรดาเต็มพุทธศาสตร์นิกชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่ออะไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียวันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอนนั่นอีหมอนนี่มันไม่ดีพูดส่งเดชไรประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากกว่าอะไรก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังย่พูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุก ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเพราะเขาไม่เชื่อวาจาของเรานีน่รบ,บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ส้นตอนพูดันว่าไว้ว่าความจะช่หรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหยพระจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สมไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกเลากันสใช้วาจาเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่ราการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คุณเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์อราบ,บันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป คนมาถึงเวลาสามสิบนาทีพอดีก็ขอรำลาแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาทรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี